บิ๊กเอ็มเคลื่อนไหวแล้ว หลังเอ็มมี่อยากเห็นลอตเตอรี่ใบจริงเป็นบุญตา ต้องบอกว่าทำเอาฮือฮาในโลกโซเชียลไม่น้อย เมื่อบิ๊กเอ็มกฤตฤทธิ์บุตรพรหมพระเอกชื่อดังตบหน้าตัวเองช็อกกลางงานอีเวนต์โชคใหญ่หล่นทับถูกหวยรางวัลที่หนึ่งโดยงานนี้เขานั้นก็ได้โพสต์ระบุข้อความว่า อาร์คจะช็อกกลางงานอีเวนต์เฮ้ยตบหน้าตัวเองเฮ้ยฝันไปหรือเปล่ากฤตฤทธิ์ท่ามกลางคนดังในวงการบันเทิงที่เข้ามาแสดงความยินดีอย่างมากมายก่อนที่ในเวลาต่อมาเอ็มมี่อมลวรรณก็ได้เคลื่อนไหวมีสะดุ้งหลังพระเอกดังบิ๊กเอ็มถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งทำเอาชาวเน็ตคอมเมนต์สนั่นโดยงานนี้เอ็มมี่ก็ได้โพสต์ระบุข้อความผ่านเฟซบุ๊กว่าว้าวยินดีด้วยถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งโชว์ใบจริงให้ทุกคนเห็นเป็นบุญตาบ้างนะคะก่อนชาวเน็ตจะเข้ามาแสดงความคิดเห็นว่าฟาดอีกแล้ววงการบันเทิงอ่ะเนาะก่อนที่เธอจะเข้ามาตอบกลับว่าฮะฟาดไรอ่ะงงมากยินดีกับเขาเลยอยากเห็นเป็นบุญตาแค่นั้นเองงับและต้องบอกว่าล่าสุดบิ๊กเอ็มก็ได้เคลื่อนไหวแล้วหลังเอ็มมี่อยากเห็นลอตเตอรี่ใบจริงเป็นบุญตางานนี้พระเอกดังก็ได้โพสต์ลอตเตอรี่และหลักฐานการสนทนาก่อนจะถูกรางวัลที่หนึ่งว่าของจริงไม่จกตาขณะที่คุณแม่บิ๊กเอ็มก็ได้เข้ามาคอมเมนต์ในโพสต์ของลูกชายว่าดีใจกับลูกจนน้ำตาไหลขอบคุณเจ้าของร้านเพชรที่แบ่งปันโชคให้ลูกชายบอกเลยว่างานนี้โพสต์เดียวรู้เรื่องค่ะ